สุขสันต์วันเกิดนะแม่ คงจะดีมากเลยเนาะถ้าวันนี้เราได้อยู่ด้วยกัน ตั้งแต่จำความได้แม่จะทำงานหนักมาตลอด เลี้ยงหนูมา เราอยู่กันสองคนมาตลอดเลย ตั้งแต่หนูอายุสามขวบ หนูไม่ได้อยู่กับพ่อ แม่จะมักจะกลัวหนูรู้สึกขาด แต่หนูไม่เคยรู้สึกขาดอะไรเลยนะ แม่สอนให้หนูคิดดี ทำดี พูดดี ขยัน อดทน ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ แม่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด เก่งที่สุดสำหรับหนูเสมอ แม่เป็นทั้งพ่อและแม่ของหนู เป็นครูที่คอยสอนสิ่งต่างๆ เป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษา ดูการ์ตูน เล่นเกม เป็นพี่สาวที่คอยดูแล คอยเตือนตลอด แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับหนู แม่เคยถามว่า เสียใจไหม ที่เป็นลูกแม่ มาต้องมาลำบาก หนูจะบอกแม่เสมอว่า หนูดีใจที่สุดที่ได้เป็นลูกแม่ ขอบคุณนะแม่ที่ไม่ทิ้งหนู ขอโทษที่ต้องทำให้เหนื่อย เวลาแม่ทำงานหนักๆ เรียนเลิกดึก ก็จะรอแม่ทุกวัน หนูกลัว กลัวแม่ทิ้งหนูมาโดยตลอด หนูกลัวแม่จากหนูไป หนูกลัวตื่นมาไม่เจอใคร หนูมักกอดแม่อยู่บ่อยๆ เมื่อแปดปีที่แล้วเราได้สัญญากันคนละสามข้อ ซึ่งตั้งแต่แม่ป่วยมา หนูรู้ว่าแม่รอหนู ให้หนูได้ทำตามที่หนูสัญญา ได้สำเร็จ หนูรู้ว่าแม่รอหนู หนูจะบอกแม่ตลอดว่าหนูแพนเป็นยังไงบ้าง และสิ่งที่แม่สัญญากับหนู แม่ก็ได้ทำตามสัญญาของแม่อย่างสมบูรณ์ หนูตั้งใจทำบ้านเพื่อแม่เลยนะ เราได้อยู่ด้วยกัน หนูได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่ หนูทิ้งงานต่างๆของหนู แล้วหนูก็ทำอย่างดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ ได้พูดคุย เล่นหัวเราะ ได้ทำหลายๆสิ่ง เป็นช่วงเวลาที่มีความหมายกับหนูมากจริงๆ หนูเห็นแม่มีความสุข เห็นแม่ยิ้ม หัวเราะและสดใส แม่บอกหนูฝันดีนะ แม่ถามหนูว่าหนูเหนื่อยไหม สำหรับหนูมันเพียงพอแล้ว หนูได้ทำในสิ่งที่ใจปรารถนามาตลอด จนวินาทีสุดท้าย หนูได้สวดมนต์ข้างๆแม่ ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่าง และหนูรู้ว่าแม่รับรู้ น้ำตาแห่งปิติของแม่ก็เอ่อออกมา หนูอยากบอกว่า หนูไม่เคยได้ยิน แม่พูดถึงคนอื่นไม่ดีเลย แม่จิตใจดี แม่รักเด็ก แม่รักทุกคนด้วยใจจริง และหนูขอบคุณแม่มากจริงๆนะ ที่รอหนู หนูไม่รู้สึกติดค้างอะไร หนูดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องห่วงหนู ที่ผ่านมาหนูทำอย่างเต็มที่แล้วนะ หลับให้สบายนะแม่ ไม่ต้องเจ็บปวด ทรมาน เสียใจจากอะไรอีกแล้วนะ แม้ว่าวันเกิดของแม่ปีนี้ ที่หนูแพลนไว้ ที่เราจะทำด้วยกัน หนูจะไม่มีแม่อยู่ แต่หนูก็จะทำมัน หนูรักแม่มากที่สุดเลยนะ แม่จะอยู่ในใจของลูกหริ่ง ตลอดไป